สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมในช่อง TxZ นะครับผมวันนี้มันมีตู้ใหม่นะครับตู้อาคาเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวให้ดูนะครับแล้วก็เล่นให้ดูแบบไม่คัดแมทเลยเดี๋ยวจะกดรัวๆ3ตาเลยแล้วดูว่ามันเล่นไหวไม่ไหวนะครับจริงๆตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไหวไม่ไหวเดี๋ยวจะลองไปเล่นดูนะ มาดู พลังก่อนนะผมจะ off เป็น HP กับ Attack นะครับอาคาเนี่ยไม่มีบวก Defense เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตัวที่ไม่มีบวก Defense เนี่ยเรา off HP จะอึดกว่านะครับอันนี้ดูคร่าวๆเนาะ ส่วนเหรียญเนี่ยผมจะใช้เป็นเซตนี้นะครับผมเป็นเซตสำหรับ cooldown skill 2เนาะ ก็คือเมื่อ KO เนี่ยจะได้ skill 2อยู่ที่ 16% เนาะเหรียญนี้ 8 แล้วก็เหรียญลูฟี่ 8 เนาะ แล้วก็ cooldown มาตรฐานเนี่ยมันจะอยู่ที่ คือ skill 1ได้ 14% เนาะแล้วก็ skill 2เนี่ยก็ 14% นะครับ นี่ได้ dodge 20 ได้ดึงธงนิดหน่อยนะครับนี่ไม่ได้เนาะ ก็ เราก็จะมีบวกอีก 13% จากเหรียญนี้นะครับเมื่อเรายืนในธงศัตรูเนาะเพราะฉะนั้นหลักการเล่นก็คือเราใช้ skill 2เซนเนี่ยเราจะต้องเข้าไปยืนในธงศัตรูเพื่อให้เหรียญมัน cooldown เร็วๆเนาะ โอเค ก็มาดู skill เนาะ ก็อันนี้จะเป็นท่า เฮาไบนะครับก็จะ ชกไป damage ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่ามันจะติดสถานะไฟท่วมนะครับก็จะลด HP ค่อนข้างเยอะนะครับ 4% 8 วินี่ก็ 32% นะเยอะเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็อีกท่าเป็นท่าหลักเรานะครับก็คือ เมื่อใช้เนี่ยเราจะเป็นอมตะนะครับจากการโจมตี3ครั้งนะแต่ถ้าโดนบิ๊กมัมตบเนี่ยสถานะจะหลุดได้เลยนะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอันนี้ cooldown ค่อนข้างนานเราเลยเน้นไปที่ลด cooldown skill 2เนาะ โอเคส่วนหลักๆที่เราจะใช้เนาะ ก็ตัวนี้จะบวก damage ค่อนข้างเร็วนะครับก็คือเมื่อคนอื่นติดสถานะไฟท่วมเนี่ยเราจะได้ attack 10% เนาะแต่ว่าแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็บวก 50 แล้ว โอเคอย่างอื่นหลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็จะมีถ้าธงน้อยกว่าเนาะก็จะย่น cooldown skill 2เนาะ ก็เดี๋ยวดูปาร์ตี้เนาะ เซตนี้นะครับแต่เดี๋ยวเปลี่ยนอาคาลงมาเนาะ ก็จะอยู่ที่ 165% เนาะแล้วก็ attack ก็เน้นเยอะไว้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมมากดเล่นดู3ตาติดเดี๋ยวรอ เล่นได้3ครั้งก่อนเนาะโอเคได้จะกลับมาครับ
ก็มาดูกันในเกมที่ 1 นะครับผม Party Power ทีมประมาณ 19,000 นะครับของผมแล้วก็ของอีกฝั่ง 20,000 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูสีนะครับแต่จริงต้องบอกว่าตอนต้นซีซั่นเนี่ยคนก็อาจจะยังไม่เลือกตัวเอาจริงเท่าไหร่นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าเราจะพอสู้ได้ไหมเนาะ แล้วก็เอาแมงเห็นแชงครับหนีก่อนนะหนีไม่ทันนะครับ แต่พยายามเล่นไม่บูมากนะครับถ้าบูมากอาจจะอยู่ยาก หนีธงว่างก็ไปดึงให้เพื่อนเนาะเดี๋ยวรอบิ๊กมัมมาเติม ถ้าปกติผมเล่นจะบุกเข้าไปข้างหน้าเลยครับแต่ก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัว Brain Dead Unit ครับคือตัวสมองตายครับกด skill 2แล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ kill นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับต้องใจเย็นๆ ยังไงเจ้านก โดนเอาไม่โดนครับวืดโอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยผมดู นะอยากไล่ฆ่าแชงครับนะแชงดอทไหม โดนครับเรียบร้อย1ศพอันนี้เพื่อนนะครับดูผิด ไปหาโมเน่นะครับโมเน่กำลังยืนรออยู่เก็บไอ้นั่นไปแล้วติดไฟเห็นไหมมันติดง่ายมากเลยนะครับประมาณ 50% มั้ง อันนี้มันจะมีจังหวะนะครับเป็นจังหวะที่แบบเขาล้มไปแล้วกำลังจะยืนเนาะเราสามารถใช้ skill หนึ่งให้เขาแบบลุกขึ้นมาแล้วโดนเลยได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมคงได้ใช้บ่อยครับแต่ว่าไม่รู้คล่องไม่คล่องเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้จับตัวนี้นานมากนะครับ เนี่ยถ้าต่อยแล้วเขาเลือดเต็มเนี่ยมันจะเพิ่ม cooldown dodge ด้วยนะครับ พอ damage เยอะก็ต่อยแป๊บเดียวตายนะครับผม ก๊อตใช่ไหมเนี่ยเขาต่อยปุ๊บเขาจะ dodge ไม่ได้แล้วเพราะว่าเพิ่ม cooldown เนาะแล้วก็ก๊อตเนี่ยแพ้ตัวนี้เป็นหลักเลยครับเพราะว่ามันติดไฟแล้วมันตายเลยเนาะ มายืนในธงหน่อยครับจะได้ cooldown เร็วๆไคโดยังไงหลบไม่ทันเนาะผม เอาละครับโดน skill 2ล่วงลงไป นี่เดี๋ยวเรา dodge บนนี้ได้นะครับปุ๊บเราจะได้ perfect dodge 1ทีนะออกมาทิ้งระยะนะครับ skill ใกล้ cooldown เสร็จแล้ว ต่อยไปก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมเราเจอแบบตัวเขายังไม่เอาจริงอะครับเขาน่าจะแบบมาต้น season มาแบบเก็บเหรียญเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะสู้ง่ายนิดนึงนะครับอาจจะบอกยากว่า ตัวนี้มันไหวจริงหรือไม่ไหวจริงนะครับผมสำหรับตานี้ ก็เติมธงไปก่อนครับธงได้เปรียบเดี๋ยวเขาจะติด boost และเราเข้าไปมั่วๆกันเดี๋ยวตายหมดเสียธงนะครับ ก็รอไปครับเติมธงไปครับไม่เสียหาย เกมนี้เน้นชนะที่ธงนะครับธงไม่เต็มเราก็เติมเติมไปครับถึงเป็นสายหมัดมันก็เติมได้ครับ ผมก็เล็งข้างล่างไว้เนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนตายหมดเนี่ยจะลงไปช่วยนะครับ boost เขาหมดแล้ว boost เราจะติดเนาะ ผมลงมาแล้วพร้อม boost damage ก็เต็มหลอด กด skill หนึ่งไปไคโดเรียบร้อยนะครับแชงนี่เราสู้ยากครับตอนแชงมาเนี่ยเรา0,000เลยเขา perfect dodge ได้เนาะ เราก็ต่อย1-2ให้ไปต่อยไปมันก็เด้งเลื่อนเนาะแต่ว่าตอนนี้เราต่อยหนักมากครับไม่สนใจ ลุกขึ้นมาเอาใหม่เอาแชงไปเก็บท่าเราเนาะอันนี้เราเล็งนะครับไม่โดน เอาหมดแล้วผม เมื่อกี้ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับติดฟอสขึ้นกับเพื่อนแล้วครับแต่ดีว่าเราก็เพื่อนเติมธงข้างล่างไว้นะครับ ก็ธงเหลือเต็มเลยครับเขาน่าจะไปไม่ถึงนะครับก็เรียบร้อยเกมแรกนะครับ MVP ด้วยนะผมแต่ว่าจริงๆตัวพวกที่มีติดสถานะเนี่ยมันจะได้ MVP ง่ายนะครับเพราะว่า มันจะได้แต้มเยอะนะครับเวลาเราแบบติดสถานะแล้วคนอื่นเขาลดเลือดเรื่อยๆนะครับเกมมันไม่ได้นับเป็น damage ที่เราทำหรือว่า KO อะไรพวกนี้เนาะมันนับเป็นแบบความต่อเนื่องในการทำ damage เนาะ เพราะฉะนั้นพวกมีติดสถานะเนี่ยจะแต้มขึ้นเยอะครับ เหมือนเดิมครับเล่นไม่บุกเนาะเขาไม่มีเพื่อนไม่มีคนเอาธงบนผมก็ขึ้นมาเอาธงก่อนเนาะ ได้ธงแล้วก็ไปอ้อมดูครับเห็นไหมอีกฝั่งเอาโจรภูเขามาอย่างเงี้ย แบบนี้ Party Power 17,000 เองมั้งครับก็อาจจะนับยากแต่ว่า 17,000 เท่ากัน2ทีมเนาะมันก็ balance แหละแต่ว่าจะเห็นว่าตัวผมคงจะเล่นง่ายหน่อยเพราะ Party Power ผมมันก็เยอะเนาะ 17,000 หรือ 170,000 วะสักหลักอะ เดินไหมครับ ไอ้นี่มันตีหลายทีนะครับเกาะเราจะหลุดง่ายเนาะไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่ ซัดหน้าเข้าไปโดนไคโดมันเอา buff เราหลุดได้นะครับเรียบร้อยเลยโดนทีเดียว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ได้ รอเลยครับพยายามจะไม่ตายนะครับไม่บวกมั่ว บิ๊กมัมคงบอกทำไมเองไม่กันธงวะ หลบฮะแหลกครับอันนี้แหลก ยังไงโดนแล้ว ครับผม skill มาแล้วกด skill 2ครับอมตะเนาะ เขาตายหมดแล้วอันนี้โดนแน่นอน ไคโดครับ อันนี้เราจะสู้นามิตัวนี้ยากนิดนึงนะครับจริงนามิตัวนี้เป็นตัวที่เอามาเพื่อแก้ทางเรานะครับแต่ว่าคนไม่ได้นิยมเท่าไหร่ มันก็ไม่ได้เก่งแล้วด้วยครับตอนนี้แค่ว่าช่วงยุคนั้นที่อาคาโหดๆเนี่ยก็คือเอาตัวมาแก้ทางกันเต็มไปหมดเลยนะ ลูฟี่ยังไงหลบได้นะครับ จบ skill 2ไปโดนเรียบร้อยครับตัวพวกนี้นี่ damage เต็มแล้วโดนไม่น่ารอดนะฮะ อันนี้เขาน่าจะล้มไปแล้วมั้งฮะแล้วก็ lag ก็เลยมีแต่แอนิเมชันแล้วผมไม่โดนเนาะ ดึงธงนะครับยืนอยู่ในธงไว้อย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะมันจะ ทำให้ cooldown skill 2เราเร็วขึ้นเนาะจากเหรียญลูฟี่สเน็กแมนเนาะ เนี่ยเห็นไหมเราโดนมันตีแป๊บเดียวก็หลุดเลยเนาะ โดนช็อตอีก ดีเขาเลเวล100นะแต่ว่าก็คงไม่ได้แบบซับเยอะมากเนาะก็เลยโดนไม่ได้แรงมาก ธงตามแล้วครับธงตามแล้ว skill 2เราจะ cooldown เร็วขึ้น 50% นะครับ ไม่รอดแล้วเหลือ30วิครับผมต้องเปลี่ยนตัวแล้ว ไม่งั้นไม่ไหวนะครับ เอาน้องยามาโตะมาครับ ผมเร่งนิดนึงนะครับแล้วเรามาดูเน้นดูอาคากันเนาะ ก็ชาร์จนะครับชาร์จค้างเผื่อเพื่อนวืดเนาะเพื่อนโดนก็ไม่มีปัญหานะครับ20วิครับ ต้องหาธงและมาเมื่อกี้เห็นหางตานะครับมา เก็บบูทมาแล้วช่วยเพื่อนตีนะครับให้รีบตายบิ๊กมัมดึงธงได้นะครับผมยืนเคาน์เตอร์รอเลยเผื่อใครมาทำอะไรเนาะเราจะได้ซัดออกไปก่อนนะบิ๊กมัมดึงได้แล้วไม่น่ามีปัญหาแล้วครับอย่างนี้ ก็โชคดีนะครับอีกฝั่งมันมีไอ้โจรภูเขาอะเนาะ เราก็เลยรอดมาอย่างเฉียดฉิวนะครับ นี่ไม่นับแล้วกันครับแมตช์นี้ดูขำๆ ก็ แมตช์สุดท้ายครับผมอันนี้ Party Power ทีมผมน่าจะ 19,000 ครับทีมเขาก็ 19,000 พอๆกันแมตช์นี้น่าจะตึงๆหน่อยนะครับ EX ครบเลยเนาะอีกทีมโซโลก็แก้ทางเราได้เนาะ แล้วก็ลูฟี่เนี่ยมาเพื่อแก้ทางเราเลยนะฮะสู้ยากมากเพราะว่ามันติดไฟแล้วมันเลื่อนมันเด้งเนาะแล้วมันต่อยเราชุดนึงก็ เกาะหลุดนะครับเพราะเรากันได้แค่3ที เจอพอดีด้วยถ้าเลี่ยงไม่ได้แล้ว มันคง skill มาก็สวนๆไปนะฮะ นี่เขายังไม่ได้ skill 2อีกทีเนาะเดี๋ยวเขาคงใช้อ่ะผมว่าจะชกรัวๆไปก่อน Perfect Dodge ได้ต่อยรัวเลยนะฮะไม่งั้นถ้าตีเขาไม่ตายยังไงเราก็โดนเนาะเพราะฉะนั้นรีบตีเขาให้ตายนะฮะ คิดรอเข้ามานะครับมันยังไม่ติดสถานะนะฮะหาแลกกันไปแต่ว่าผมตีแรงอยู่นะครับเพราะว่าบวก damage มาแล้วประมาณนึงคิงช่วยเนาะเก็บเลือดก่อนเนาะ ขึ้นมาซัดต่อเรียบร้อยนะฮะ ช่วยโมเน่ดึงธงกลางนะไม่รู้โมเน่ตาแรกว่าเนี่ย ต่อยไปเหมือนจะช่วยเพื่อนนะฮะแต่น่าจะต่อยไม่โดนเนาะ ไคโดเลือดครึ่งหลอดนะฮะ damage เราแรงอยู่นะ ก็สองทีสามทีก็ล่วงไปนะฮะขึ้นมาใหม่ โดดนึกว่าจะใช้แห่ใส่เราเนาะโดดไปนู่นและธงหน้าบ้านเขา ไม่เป็นไรเรารอหลบรอก่อน ถ้าเพื่อนคิวได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้ามีแช้งติดสถานะอยู่เนาะต่อยไปโดนไหมเรียบร้อยนะครับ ติดบูทด้วย มัน cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับ skill 1อาคาเวลา KO แล้ว skill 1จะ cooldown เร็วเนาะ ยามาโตะดึงธงล่างนะครับไม่เรา knockback ไม่ทันนะครับก็รอให้มันเดี๋ยวมันจะมีจังหวะที่แบบระหว่างอันนี้กระตุกนะครับจริงถ้าตามที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้เขาน่าจะโดนเรามากกว่านะครับ หลบโซโลมาได้นะครับ อย่ามาโตดึงธงกลางแล้วแม่งป่วนจริงๆเลย ไม่มีใครมา knockback มันด้วยเนี่ย skill 2ดูโดนไหม โดนนะครับลงไปกอง อันนี้ผมกดเล็งที่ลูฟี่นะครับ ลูฟี่แม่งค้างไปแล้ว น่าจะกระตุกประมาณนึงฮะตอนนี้แต่ damage เราแรงฮะ คิงไปละ คิงน่าจะไปดึงธงหลังนะครับน่าจะดึงไอ้ตัวธงกลางไปได้เนาะ ผมรอ skill นิดนึงนะครับแล้วก็ช่วยเติมธงเนาะ นะโมเน่จัดการได้เราก็มาช่วยเพื่อนดึงนะฮะอันนี้เปลี่ยนมุมนิดนึงนะครับเผื่อโดนมันลูกกวาดเนาะ แล้วก็ออกมาซัดเข้าไปนะครับอ้าวโห เสียดาย ไม่งั้นได้แล้ว3ตัวเนาะ skill 2เข้าไปไคโดโดนเต็มๆนะครับยามาโตะน็อกไปเนาะ ไคโดจะไปข้างหลังเนาะเมื่อกี้ได้ยินเสียงมันดอสแล้วโดนไปดิหมดนะครับ ข้างบนเพื่อนจะดึงได้ไหม เหลือ15วิโอ้โหหลบโซผมไม่ไปไหนแล้วนะฮะแค่กัน2คนตรงนี้ได้ถือว่าโอเคนะฮะโรเจอร์ล่วงไปแล้ว1เหลือแค่กันโซโลนะฮะที่เหลือพึ่งเพื่อนแล้ว ทันไหมเขาดึง2คนนะเดี๋ยวผมโดดเข้าไปก่อนให้มันเหลือคนเดียวเนาะพอเราโดดเข้ามาแล้วก็ต่อยโซโลออกเนาะ แข็งพอดีโอ้โห รอดตายวุดวิด โชคดีครับ MVP อีกแล้ว <laughs> ก็3เกมครับสั้นๆก็ไปตัดสินใจเอาเนาะว่าอยากเล่นไหมแต่ผมว่าต้องลบจากที่เห็นนิดนึงเนาะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ